ขออนุญาตนั่งสั้นเขาเนี่ยค่ะ สามคลิปละกินอันนี้มาเนี่ย ยังบ่อิ่ม ก็เลยนั่งกินแบบว่า สั้นเขาเสือตัวนี้สีฟ้า มีขาย น้ำปลาแดกน้ำปู กระเทียมโทนดอง ขนมจีน <coughs> สตอ หน่อไม้ดอง อยู่ในนี้ล่ะ มีขาย หอยแครงหอยนางรม คัก ผักปัง นั่งกินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ว่าสินั่งกินนอกจอก็เสียดายไง ปลาหมึก กินไป สิประมาณจักบาทตีฐานเนาะ คือกินสามคลิป แต่มันจะมีคลิป ทำวิธีทำด้วยนะ ปูไข่ดองเนี่ย 400 บาท ตีโลดไป 400 บาท สมพักเนี่ย ปลาหมึก 50 บาท ตีไปโลด 450 กุ้ง นี่ไซส์นี่นะ ซื้อมาครึ่งกิโล 150 200 เป็น 600หอยแครงหอยนางรมนี่ ตีไปโลด 80 บาท 680 ตีนไก่ ตีไปซะ 20 บาท 700ได้ถาดยังไง 700 บาท คุ้มเด้ล่ะ ถ้าบ่ใส่ปูไข่ดองนี่สองตัว เปลี่ยนเป็นปูม้า สวดอันนี้เลย อีหลีอะ 400 นะ กิโลละ 400 ตัวบักใหญ่หนึ่งเด้ปูม้านะ เออ เปลี่ยนมาเป็นปูม้าดองก็ได้เด้อ มื้อหน้าก่อน พอสิซื้อมาดองเอง มันต้องเอาปูม้าสดๆ อีหลีมาดอง ซื้อในตลาดมันเป็นแบบเขาค้างมาแล้วไง มันบ่คัก เนื้อมันบ่แน่นบ่หวาน คัก กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ แล้ว ใส่ตะไคร้ ตะไคร้สดๆ เอามาสดๆ จากกอเลยค่ะ อยู่บ้านเนี่ย หอมแท้ แซ่บเลย ยำน้ำปลาร้า บ่ได้กินโดนละ บ่ได้กินในคลิปอะนะ คือจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวแหม ช่วงนี้แหม อยากกินแต่เส้นๆ อ้วนเป็นธรรมดา อายุหลายแล้ว สามคลิป กินคักกินแน่ <laughs> กินแบบว่าบ่ห่วงความอ้วนนะ ความว่าโตสิแตกแล้วตอนนี้ ก็ซ่างมันเถาะ มันก็ไปตามกาลเวลาและตามวัยเฮา เข้าใจในสิ่งที่เจ้าของเป็นก็พอละ บ่ต้องไปเข้าใจคนอื่น เข้าใจแค่ตัวเจ้าของพอเลยจบ เข้าใจคนอื่นหลายปวดหัวเด้เธอ อีหลี มันจะดี แต่อาจจะไม่ดีเหมือนที่เราคิดก็ได้ หมายถึงชีวิตเรานะ เหมือนชีวิตเรา ชีวิตของเราเอง ให้เราเข้าใจในตัวเรา ไม่ใช่ให้คนอื่นมาชี้นำเรา อันนี้คือตัวเราเธอ เข้าใจเนาะ การเฮาเป็นจั่งซั้น เฮาเป็นจั่งซี้ สุดท้ายเฮานี่ล่ะ คือตัวเฮาดีที่สุด บ่ต้องเป็นตามไผดอก เป็นตามเจ้าของเป็นเนี่ย จบเลย ทุกมื้อนี้กะ ทุกมื้อนี้โฟกัสแต่เจ้าของเลยแหม บ่โฟกัสผู้อื่น ให้ความสุขกับเจ้าของ ยินดีมาก็ขอบคุณ ยินดีมากๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แค่นั้นล่ะ เขาไลน์มา เฮาก็เซยเตยเว้ย บ่สนใจ บ่แม่นว่าบ่สนใจคนเด้ สนใจมาก เฮาสิตาย เกิดความเครียด ชีวิตมีแต่ข้อแม้ข้อบังคับข้ออิหยังจักอิหยังนะปวดหัว สุดท้ายแล้ว พอเราจะเป็นอะไรอะ หรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะ ซุมมันซี้นำเฮานั่นน่ะ <laughs> หรือมันแต่งให้เฮาน่ะ แต่งให้เฮาอยากเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ว่าเว้าตรงๆนะ มิดม้อยมิดหายหนีหมด ประมาณนั้นน่ะ ซื้อน้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งมากิน หวานหวาน น้ำหยังมาหวานแท้ น้ำเปล่านี่เด้ บ่แม่นน้ำผสมนะ เป็นน้ำแร่ จนน้ำตาลตอม จนน้ำตาลจนมดตอม โอ้ย ปกติกินน้ำสิง มันเปลี่ยนอัน เพราะฉะนั้น ทำอะไรที่มันมีความสุขอะ ทำไปเถอะ ที่มันไม่เดือดร้อนใครนะ ไม่เบียดเบียนใครอะ ทำเถอะ โฟกัสแค่ตัวเอง อย่าไปสนใจคนอื่นมาก ฮะ เฮ้อ ท้องฉันสิแตก ฉันกินคักกินแน่เพื่อน พอก่อน อะ แซ่บ เบิ่งแต่สีโลด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ